อยากได้ก็เอาไปค่ะทำให้โดนโยงเลยนะคะว่าหนุ่มทอยเนี่ยได้มีมือที่3หรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะเล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงคู่รักข้าวใหม่ปลามันในวงการบันเทิงนะคะ ก็คือทอยกับจีน่านั่นเองค่ะ ที่หลังจากเปิดตัวคบกันไปแล้วเนี่ยก็โดนสังคมโจมตีอย่างหนักเลยค่ะ หลังจากเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ทุกคนก็อาจจะทราบกันว่าหนุ่มทอยเนี่ยได้คบหากับสาวมุกวรนิษฐ์นะคะ แต่ก็ตัดสินใจที่จะเลิกลากันไปนะคะ เนื่องจากการที่ไม่เข้าใจกันของคู่รักเนาะ แต่ในช่วงนั้นค่ะ ชาวเน็ตก็ได้สังเกตว่าสาวมุกเนี่ยได้มีการโพสต์ทวิตแปลกๆค่ะ ในทวิตส่วนตัวของสาวมุกเองนะคะ โดยโพสต์ว่าอยากได้ก็เอาไปค่ะทำให้โดนโยงเลยนะคะว่าหนุ่มทอยเนี่ยได้มีมือที่3หรือเปล่าค่ะ ประจวบกับช่วงนั้นนะคะ ที่หนุ่มทอยเนี่ยได้สนิทกับสาวจีน่าเดอะเฟสมากๆนะคะ ซึ่งสาวจีน่าและสาวมุกเองเนี่ยก็ได้รู้จักกันค่ะทำให้หนุ่มทอยเนี่ยและสาวจีน่านะคะ ก็ยังโดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษด้วยค่ะ แต่สาวมุกนะคะก็ได้ออกมาปฏิเสธค่ะว่าการเลิกราของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับสาวจีน่านะคะ และที่ตนทวิตออกไปเป็นแค่ความบังเอิญค่ะ และหลังจากนั้นนะคะหนุ่มทอยก็ได้ออกมาชี้แจงค่ะว่าตนเนี่ยได้ยอมรับว่าสนิทกับสาวจีน่าจริงค่ะ เพราะว่าเป็นพี่ที่มหาวิทยาลัยค่ะ จึงได้มีการพูดคุยปรึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์บ่อยค่ะ และหนุ่มทอยนะคะก็ได้บอกอีกว่า แต่ว่าได้มาสนิทกับพี่จีน่าเนี่ยหลังจากที่เลิกกับมุกไปแล้วนะคะ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเขาจะคุยหรือว่าสนิทกันเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ จนในวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะคะ หนุ่มทอยและสาวจีน่าก็ได้ทำการเปิดเผยความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างชัดเจนค่ะ ว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะ โดยทอยเนี่ยได้นำเค้กวันเกิดไปมอบให้กับสาวจีน่านะคะ และก็ยังบอกอีกว่าโดนคอมเมนต์โจมตีหนักมากค่ะ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทำใจไว้แล้วค่ะ และหนุ่มทอยนะคะก็ยังได้บอกอีกว่าตนและสาวจีน่าเนี่ยก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจค่ะ เพราะว่าตอนที่หนุ่มทอยกับสาวมุกคบกันเนี่ยก็เป็นคู่จิ้นกันนะคะ จึงทำให้หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบคู่รักอย่างหนุ่มทอยกับสาวมุกมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ได้เลิกกันแล้วนะคะ ก็คงเป็นธรรมดาค่ะที่ต้องโดนคำถามว่าทำไมต้องเลิกกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเล่าให้เพื่อนฟังค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากจะติชมหรือว่าจะแนะนำเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ